สวัสดีครับ ผมนายเกลอดี เพื่อนแท้ของเกษตรกรไทย อยากรู้ไหมครับว่าอะมิโนโปรตีนคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ อะมิโนโปรตีนจากพืชคือสารอาหารสำคัญที่ได้จากการดูดซึมธาตุอาหารต่างๆ ที่พืชได้รับ ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง แล้วออกมาเป็นอะมิโนโปรตีน แล้วส่งไปยังส่วนต่างๆของพืช เพื่อใช้ในการเจริญเติบโต เป็นสารอาหารที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันที ซึ่งประกอบด้วยกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดคือ หนึ่ง ไกลซีน ช่วยในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ทำให้ใบมีสีเขียว สอง กลูตามิก ช่วยสร้างโปรตีนในการดูดซึมไนโตรเจน สาม โปรลีน ช่วยให้พืชทนทานต่อความเครียด ทั้งร้อน แล้ง ชื้น หนาว สี่ อาร์จินีน ช่วยสร้างพลังงานให้กับเซลล์ในพืช ห้า ซีรีน ช่วยในกระบวนการเผาผลาญและสร้างเนื้อเยื่อให้พืช หก ไทโตเฟน ช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของลำต้น เจ็ด เมไทโอนีน ช่วยในการสังเคราะห์แสง แปด วาลีน ช่วยเสริมความแข็งแรงของระบบราก เก้า ลิวซีน ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตและสร้างเนื้อเยื่อใหม่ สิบ ไอโซลิวซีน ช่วยสร้างพลังงานและกระตุ้นการเจริญเติบโต สิบเอ็ด ฟินิลอะลานีน ช่วยสร้างสีของดอกและสร้างภูมิต้านทานโรค สิบสอง ซิสเทอีน ช่วยสร้างโปรตีนเพื่อการดูดซึมธาตุอาหาร สิบสาม ฮิสทิดีน ช่วยกระตุ้นเซลล์ให้ตื่นตัวอยู่เสมอ สิบสี่ ไทโรซีน ช่วยสร้างเอนไซม์ต่างๆ สิบห้า แอสพาร์ติก ช่วยกระตุ้นการแบ่งเซลล์ของพืช สิบหก แอสพาราจีน ช่วยเก็บสำรองและขนส่งไนโตรเจนในพืช สิบเจ็ด อะลานีน ช่วยในการเจริญเติบโตของดอกและผล สิบแปด ทรีโอนีน ช่วยในการแตกยอดอ่อนไปจนถึงออกดอกออกผล เห็นไหมล่ะครับว่ากรดอะมิโนทั้ง สิบแปด ชนิด มีประโยชน์สำคัญมากๆกับพืชทุกชนิด ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวดีอะมิโนโปรตีนของเรา ก็มีอะมิโนโปรตีนครบทั้ง สิบแปด ชนิด รู้แบบนี้แล้วต้องมีติดไว้ทุกบ้านนะครับ ทั้งอุ่นใจ พืชผลเติบโตทันใจ และมีผลผลิตไว้ให้ทานอย่างปลอดภัย อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทเกลอดีจำกัดครับ